ครับ มื้อนี้บ่าวเจ๊ก็ บ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ก็มา ซื้อของให้ผู้กักตัวครับอ่าก็เป็นไทพี่น้องเจ้าของนี่แหละครับผม อ่า ช่วงนี้จังหวัดขอนแก่นโควิดระบาดก็ระวังตัวนิดจักหน่อยเด้อพี่น้อง ซื้อของไป บุญกฐินทางเพชรบูรณ์นำครับพี่น้อง ก็ได้กรอก ข้าวสารหกสิบกว่ากิโลครับผมแล้วก็ มีขนมเปี๊ยะลังหนึ่ง แล้วก็มาซื้อของให้ผู้กักตัวอยู่ บ้านผืออีก สองครอบครัวครับมื้อนี้ถือว่าทับเป็นทำบุญไปเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวเจ๊กมีคลิปดีๆบ่าวเจ๊กก็ได้ถ่ายทำให้ พี่น้องได้เบิ่งใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามครับช่วงนี้ก็ มีธุระนิดหน่อยครับพี่น้อง ยุ่งๆอยู่ก็เลยบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเจ๊กในเด้อครับผมทาง ช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจอีสานบ้านนาสวนครับผม Facebook ครับ ซื้อของกับบ่กล้าลงดนละให้แฟนๆลงไปซื้อครับพี่น้อง นี่ มาฮอดนะครับ
ก็เป็นดี
บ้านหลังกักโตครับพี่น้อง
<laughs>
เอาของไปให้ผู้กักโตครับพี่น้อง ซื้อของไว้หลายอย่างนะ อันนี้ก็อยู่บ้านผือนะยาย ยายเรากักโต อืม เราบ่ได้เป็นนะครับตรวจแล้วเทื่อนึงแล้ว ก็สิเป็นเทื่อสอง นี่ครับ ให้ให้แฟน ลงไปเอาของให้ครับ เป็นลูกจิ้นลูกเป็นปลาเป็นไก่ หลายอย่างนะ เพิ่นกักตัว ไปแล้วจริง ก็สิไปอันนั่นพร้อมนี่มีกักตัวสองงาน ติดกันเลย ระบบเป็นอย่างไรวะเถอะเหลืออีกตรวจอีกรอบนึง ไปก่อนยาย
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
ด้วย ผมก็ดี
วันนี้น้องเป็ดนะคะ นิชาตาราคุณค่ะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ ค่ะการทำบุญกฐินทอดกฐินที่วัดดาวเรืองค่ะตำบลนาป่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ปัญญาขันทองน้ำดื่ม
ค่ะนี่คือต้น กฐินนะคะ
ยี่สิบแพ็คนะครับ
ที่มาดามจะมา ร่วมทำบุญสร้างบุญอุทิศส่วนกุศล
บริจาคนะครับคุณ ทองไว้ทองวิจิตร
ให้ บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวร
ขนมหวานนะครับ หนึ่งหม้อ
คุณบิดามารดานะคะ
คุณ วิเชียน วันธรรมวันธรรมนะครับ
ถวาย ถวายผ้าไตรสามองค์ค่ะ
ที่กบไทยนะครับ ขนมนะครับเปิดเป็นโรงทานนะครับขนม
นี่ค่ะ
หมูทอดนะครับ
ซึ่งที่ได้มาวัดนี้มาดามได้มาวัดนี้เพราะว่า น้องชายค่ะ ชิดน้อยเคยบวชที่นี่ค่ะ
เชิญก่อนนะครับ
ที่วัดดาวเรืองนะคะ บ้าน นานาป่าค่ะ
ยังไม่ได้ประเคนเดี๋ยว
แต่ไม่รู้ว่า
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว
ยังไม่ ได้ถวายกฐินค่ะ ยอดประมาณ น่าจะถึงสองแสนได้แล้วมั้งคะ ประมาณประมาณคร่าวๆนะคะ ตอนนี้กำลังพระ ฉันอาหาร